ส่วนอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่ก็ถูกจับตาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้หลังจากที่มีรายงานข่าวถึงเรื่องของการเดินทางกลับประเทศไทยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนก็โฟกัสไปที่ความเคลื่อนไหวของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับที่ล่าสุดเนี่ยนะครับอยู่กับนายทักษิณ หลังจากที่บอกว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ 10 สิงหาคมแต่ว่ามีการเลื่อนออกไประบุว่ามีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจร่างกายเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางคุณอุ๊งอิ๊งแล้วนะครับ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือคุณอุ๊งอิ๊งได้มีการโพสต์คลิปเป็นภาพนายทักษิณชินวัตร เดินทางไปหาคุณหมอไปพบหมอตาครับโดยระบุข้อความบอกว่าพาคุณพ่อมาหาหมอตาพร้อมบรรยากาศในคลินิกขณะที่คุณพ่อกำลังนั่งรอพบคุณหมออยู่
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be?
และต่อมาก็มีการโพสต์คลิปนี้ครับเป็นเพลง Whatever Will Be Will Be เป็นภาพของคุณทักษิณในอดีตและครอบครัวก็มีตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยที่เป็นตำรวจเป็นนักธุรกิจแล้วก็ก้าวเข้ามาสู่การเมืองพร้อมกับมีภาพที่ก้มลงกราบแผ่นดินช่วงที่เดินทางกลับมาในสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ครับบอกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดครับ
Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain
มารอบนี้หนักไหมคะ ตัวหนักก็ยังปล่อยเดินไม่ได้นะเดินเก่งนะคะ โอ้
ส่วนคลิปนี้ครับ คลิปที่โพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาเพลง Coming Home ครับ โพสต์ภาพคุณทักษิณทำกิจกรรมกับหลานๆครับทั้งพาไปเดินห้างสรรพสินค้าไปออกกำลังกายว่ายน้ำกัน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีพี่สาวก็คือคุณเอมพินทองทาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ระบุข้อความของโพสต์คลิปนี้ระบุเป็นข้อความภาษาอังกฤษบอกว่า Home is where the heart is and my heart is anywhere you are ถ้าจะตีความหมายกันครับประโยคนี้ความหมายก็คือบ้านก็คือที่ที่ดวงใจของฉันอยู่และดวงใจของฉันก็อยู่ในทุกที่ที่มีคุณ โดยในความหมายของเพลงนี้ Coming Home เนี่ยจะบอกว่าฉันกลับมายังบ้านของฉันแล้วประกาศให้โลกทั้งใบได้รู้ว่าฉันกลับมาแล้วให้สายฝนชำระล้างความเจ็บปวดวันวานทิ้งไปฉันรู้ว่าอาณาจักรของฉันยังคงรอฉันอยู่และพวกเขาจะยกโทษให้ความผิดพลาดของฉันฉันกลับมาแล้ว นี่ถือเป็นสัญญาณล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงวันนี้นะครับ